ผมยังมีความเชื่อมั่นว่าเรามีพี่น้องประชาชนอีกนับ10 ล้านคนที่จะคอยเป็นกำลังผลักดันให้กับพรรคเพื่อไทยในการเดินหน้าในการที่จะนำพา พรรคเพื่อไทยไปสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งและเป็นรัฐบาล ในครั้งถัดไปให้ได้ ผมต้องเรียนพวกเราว่าผมเองเนี่ยนะครับอยู่กับ พรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่รุ่นของไทยรักไทย ครึ่งชีวิตของผมครับ มากกว่า 25 ปีที่ได้ทำงาน ในฝ่ายของการเมืองร่วมกับพรรคการเมืองพรรคนี้ เรามีความทรงจำมากมายที่เราผ่านมาด้วยกัน ทั้งความสำเร็จ ทั้งอุปสรรค ไม่ใช่ถนนที่โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างแน่นอนทุกท่านคงทราบดี เราผ่านการต่อสู้ทางการเมืองทั้งทุกๆรูปแบบทั้งบนถนนทั้งในสภา แต่เรายังคงอยู่รอดมาได้ เราผ่านการปฏิวัติรัฐประหารเราผ่านในเรื่องของการตัดสิทธิ์ ผู้บริหารพรรค นายกรัฐมนตรีโดนถอดถอนหลายครั้งเขาพยายามปิดปากพวกเรา แต่พวกเรายังคงอยู่ เรายังคงสู้ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราส่งไม้ต่อเพื่อการเดินหน้าพรรคการเมือง เพื่อการเดินหน้านโยบายเพื่อประโยชน์ของประชาชน ในวันแรกที่พวกเรามารวมกันในนามของไทยรักไทยในอดีตนั้นผมเรียนกับพวกเราว่าวันนั้นพวกเราไม่มีอะไรเลยครับ เรามีแต่ความเชื่อเรามีแต่ความหวังว่านโยบายที่ดีจะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับชีวิตพี่น้องประชาชนได้ เราเป็นพรรคการเมืองแรกที่นำเสนอนโยบายที่สามารถกินได้ที่สามารถจับต้อง จนประชาชนให้การยอมรับ วันนี้ผมต้องเรียนกับพวกเราทุกคนว่า จิตวิญญาณนั้นยังคงอยู่ กับคณะกรรมการบริหารพรรคนี้ชุดนี้ทุกคน เราก็ยังคงยึดมั่น ในคำว่าหัวใจคือประชาชน ผมต้องเรียนกับพวกเราว่า ภายนอกทั้งสื่อสารมวลชนทั้งสังคม เขาส่งสัญญาณมาว่าพรรคเพื่อไทยต้องมีการเปลี่ยน ผมเห็นด้วย เพราะโลกเปลี่ยนทุกวัน การเมืองไทยปรับเปลี่ยนตลอดเวลาพี่น้องประชาชนมีความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไป วันนี้การยกเครื่องพรรคเพื่อไทย จึงไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางที่จำเป็นต้องเดิน ผมเรียนกับทุกท่านว่า เราในฐานะพรรคการเมือง เราผ่านมาทั้งประสบการณ์ ที่เป็นความประทับใจเป็นความสำเร็จที่เราจะต้องจดจำแต่แน่นอนว่าเราก็ผ่านบาดแผล ที่เราต้องเรียนรู้ และก็หาทางแก้ไข เราแบกรับความหวัง ของพี่น้องประชาชน เราแบกความเชื่อมั่นของประชาชนที่เลือกเรามา โดยตลอดผมเรียนกับพวกเราว่า สิ่งเหล่านี้เป็นแรงขับเคลื่อน ให้กับสมาชิกพรรคมาโดยตลอด และเราจะยึดมั่นกับพี่น้องประชาชนเพื่อนำพานโยบายที่เป็นประโยชน์ คืนสู่กลับไปให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน ผมเรียนกับพวกเราทุกคนว่าแนวทางของพรรคในวันนี้ เราพร้อมที่จะยกเครื่องครับ อย่างแรกเลยการสื่อสารกับประชาชนจะต้องรวดเร็ว จะต้องทันการ และจะต้องตรงถึงประชาชนได้อย่างทันท่วงที ในส่วนของผู้สมัคร เราต้องคัดผู้สมัครเข้าสู่การเลือกตั้งซึ่งกำลังจะมาถึงให้เป็นผู้สมัครซึ่งมีคุณภาพตรงกับความต้องการ ของพี่น้องประชาชน ในส่วนของนโยบายเราต้องย้อนกลับไปยังนโยบายซึ่งเป็นนโยบายที่ถูกใจและสามารถตอบโจทย์ ของพี่น้องประชาชนได้ วันนี้เรากำลังเดินหน้าในภารกิจเหล่านั้นอยู่ นี่ไม่ใช่ ภารกิจที่ง่ายนะครับ ไม่ใช่ภารกิจที่ง่ายเลย แต่ผมไม่ได้อยู่คนเดียว ผมมีพวกเราที่อยู่ในห้องนี้ทุกคนเป็นกำลัง ผมยังมีความเชื่อมั่นว่าเรามีพี่น้องประชาชนอีกนับ10 ล้านคน ที่จะคอยเป็นกำลังผลักดันให้กับพรรคเพื่อไทยในการเดินหน้า ในการที่จะนำพา พรรคเพื่อไทยไปสู่ชัยชนะในการเลือกตั้ง และเป็นรัฐบาล ในครั้งถัดไปให้ได้ ผมขอกำลังจากพวกเราทุกคนนะครับ ร่วมมือร่วมใจและที่สำคัญที่สุดเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทย เชื่อมั่นในแนวทางที่เรายึดมั่น แล้วเราจะนำพาพรรคและประเทศไทยไปสู่ความสำเร็จและอนาคตที่สดใสต่อไปขอบพระคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคนะครับ เชิญกรรมการบริหารพรรคยืนอยู่ที่เดิมก่อนนะครับ